ก็จะต้องมีคุณแม่บางคนเนาะที่อาจจะให้ลูกกินนมผงเพียวเลย หรือให้ลูกกินทั้งนมแม่และนมผง และทีเนี้ยมันจะเจอปัญหาเด็กนมผงเนี่ยจะเจอปัญหาเพราะว่านมในบางชนิดมีการใส่ธาตุเหล็กเข้าไปในปริมาณเยอะ แล้วธาตุเหล็กเองเนี่ยไม่สามารถที่จะดูดซึมเอาไปใช้งานได้ทั้งหมด ก็เลยเหลือกองอยู่ที่ลำไส้ เราก็เลยจะเจอว่าลูกเนี่ยจะมีความถ่ายยากถ่ายแข็งไม่ค่อยถ่ายท้องผูกเองเวลาที่คุณแม่ชงนมให้ลูกกินคุณแม่เช็คก่อน
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เช็คก่อนหนึ่งนะคะสัดส่วนการชงนมถูกต้องหรือเปล่า ตั้งแต่ว่าคือข้างกล่องเขาจะเขียนไว้เลยเนาะว่า น้ำ1ออนนม1ช้อน หรือว่าน้ำ2ออนนมอะไรก็ว่าไป ซึ่งแล้วแต่สูตรแม่โบไม่สามารถบอกคุณแม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องดูข้างฉลากว่าเขาเขียนว่าอย่างไร และคุณแม่ชงแบบนั้น แล้วก็เวลาที่คุณแม่ชงนะคะ คุณแม่จะต้องใส่น้ำลงไปก่อน น้ำก็คือจะต้องเป็นน้ำที่แบบเป็นน้ำต้มสุกต้มสุกคือแบบอุณหภูมิ 70 องศาขึ้นไป เพื่อที่จะช่วยฆ่าเชื้อนะคะ ที่อาจจะมีการติดเชื้อระหว่างที่เรามีการเตรียมนมผสมให้กับลูก เทน้ำลงไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ คุณแม่ก็คือใส่นมลงไปตามสัดส่วนข้างกระป๋องที่เขาแนะนำแล้วคุณแม่ก็คือให้ลูกกินนะคะ หมุนหมุนข้อมือนะคะ ชงให้ลูกกินแล้วก็ป้อนลูกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่เช็คก่อนปริมาณนะคะ ถูกสัดส่วนไหมแม่โบเห็นนะคุณแม่บางคนมาปรึกษาแม่โบปรากฏว่าชงนมผิด ชงตั้งแต่สัดส่วนผิด แล้วก็ใส่ในส่วนของนมเข้าไปก่อนพอใส่นมเข้าไปใส่น้ำตามเป็นไงคะมันมีความเข้มข้นพอมันมีความเข้มข้นก็จะเจอว่าลูกเราไม่ถ่ายนะคะ หรือว่าถ่ายท้องผูกถ่ายแข็งถ่ายยากนะโอเคไหมไปเช็คนะโอเคไหม